อกห่างขนาดเอามือทาบก็ยังเหลือ แถมย้วยเหมือนถุงกาแฟ มีแม่แม่ inbox เข้ามาค่ะ ว่าพอให้นมลูกแล้วหน้าอกผลิตน้ำนมตลอดเวลาทำให้หน้าอกมันรับน้ำหนักเยอะหย่อนยานย้วยเหมือนถุงกาแฟ แถมห่างขนาดที่ว่าเอามือทาบแล้วก็ยังเหลือที่ใส่บาดันโซมก็ไม่ได้ช่วยเพราะพอถอดออกแล้วก็หล่นตุ๊บกลับไปอยู่ที่เดิม ปัญหานี้แก้ได้ง่ายไม่ยากค่ะ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอทำตามท่าพวกนี้เลย
ท่าแรกง่ายมากๆเลยค่ะ เราเริ่มจากเกร็งแกนกลางลำตัว ยักไหล่ ยกไหล่ขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนรู้สึกว่าหน้าอกโดนยกขึ้นไปด้วย
Won't stop dreaming of what we could be. I used to be ashamed,
ท่าที่ 2 เกร็งแกนกลางลำตัว ตั้งศอกทำมุม 90 องศา จากนั้นฉีกแขนออก
but I leave it all behind. I've got a brand new mind when you're with me. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.
ท่าที่ 3 เอามือวางไว้เหนือศีรษะ บีบสะบักพร้อมกับดึงศอกเข้าหากัน จากนั้นกางศอกออก ผลักอกไปด้านหน้า
I've got some feelings that I've kept inside.
ท่าที่ 4 เอามือเท้าสะเอว ดึงศอกไปด้านหลังให้เหมือนไก่กระพือปีก
Reasons for leaving me behind. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea. Won't stop dreaming of what we could be.
ท่าที่ 5 เกร็งแกนกลางลำตัว มือขวาจับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา จากนั้นยกขึ้นเหนือศีรษะจนรู้สึกว่าหน้าอกยกสูงขึ้น
I used to be ashamed, alone and just afraid, in misery. But I leave it all behind. I've got a brand new mind when you're with me. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide.
ท่าที่ 6 พนมมือ เกร็งสะบัก ลากศอกมาชนกันแล้วกางแขนออก จากนั้นยกแขนขึ้นแล้วเอาศอกมาชนกันอีกรอบ
We could be.
ท่าที่ 7 เอาศอกขวาขึ้นเหนือศอกซ้าย จากนั้นสลับกันเอาศอกซ้ายขึ้นเหนือศอกขวาค่ะ
I've got some feelings that I've kept inside. Tell me your reasons for leaving me behind. I've got something I don't need to hide. Struck by lightning, you and me collide. I'll keep swimming right across the sea.
ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ เกร็งแกนกลางลำตัว ยกแขนขึ้นมาขนานกับพื้น ผลักแขนไปด้านตรงข้าม นับ 1 2 จากนั้นสลับบนลงล่าง ล่างขึ้นบน นับ 1 2
I used to be ashamed, alone and just afraid, in misery. But I leave it all behind. I've got a brand new mind.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกยังไงกันบ้างคะ ออกแค่นี้แต่ออกสม่ำเสมอทุกวัน 3 สัปดาห์ จากนมถุงกาแฟสามารถกลายเป็นนมเนินเขาได้เลยค่ะ และแม่ๆท่านไหนที่มีปัญหาสุขภาพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอ้วนหลังคลอด คลอดแล้วท้องไม่ยุบ ท้องลายเหมือนแผนที่โลก หรือว่าขารับน้ำหนักไม่ไหว สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ปุ๋ยมีโปรแกรมออกกำลังกายง่ายๆ แล้วก็โปรแกรมการทานสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าสุขภาพแล้วก็ร่างกายของแม่สำคัญมาก ถ้าแม่สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ไม่ว่าจะเลี้ยงลูกจะงานหนักแค่ไหนก็ไม่เหนื่อยไม่หวั่นค่ะ แถมยังอายุยืน อยู่ดูลูกจนลูกโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพค่ะ
Baby, don't throw our love away, away, yeah.